กราบสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนกับช่อง Best Channel ครับมื้อนี้เราสิพากันมาขายของที่ตลาดนัดอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง พอเรามาถึงแล้วก็สภาพบรรยากาศอย่างที่เห็นครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับนี่ก็ร้องไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2กว่าแล้วครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มมาตั้งร้านเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่สิขายของแต่ว่าโซนเสื้อผ้าฝั่งทางนี้ครับเพิ่นก็ยังบ่ได้ลงของปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าทางกับข้าวทางนี้ก็สิลงของเรียบร้อยแล้วเป็นกับข้าวครับ ได้เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดติดตามช่อง Best Channel นะครับพี่น้องเพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง ลงของเมื่อกี้นี่ได้เก็บครับพี่น้อง ลมแรงแรงครับพี่น้อง
ลูกค้าก็นานมาซื้อเหลือเกิน
<laughs> เบิ่งมาแล้วครับมาเป็นก้อนบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย
ซื้อเหลือเกิน
พู้นน่ะเสียงฟ้าร้อง
อยากขาย
คักบ่บัดนี้ไชยวาน เอาสำหรับตอนนี้ขออนุญาตเก็บของก่อนเด้อครับพี่น้อง อ๋อพี่น้องฝนตกแรงแรงครับ นี่ก็ค่อยๆขี่ไปครับพี่น้องอันตราย ฝนตกแรงหลายครับพี่น้อง
โอ้ยตัดสินใจเก็บตั้งแต่ยังบ่ลงของนะเฮาเนาะออกมาเลยเนาะ
อืม
อืมอีหลีนี่แหล้ว เป็นตาย้านว่าซั่นเว้ย
อืม
โอ้